ม่วงกัน
มะม่วงอะไรลูก นี่คือมะม่วงมหาชนก ช่วงนี้ฤดูผลไม้ แต่ไม่พูดพร่ำทำเพลงเลยเหรอ พูดน้อย
<laughs> แซ่บอีหลี
พรุ่งนี้ไป
แซ่บอีหลี
ที่ทำงานด้วย
พอเข้ากล้องแล้ว <laughs> เห็นไหม
กินเป็นไงเนาะ
แม่มาเข้ากล้องไหนเดี๋ยวโดนแบน
โน้ไม่เอาไม่เข้าพ่อเข้าแล้วเมื่อกี้ ได้ยินเสียงแม่แล้วพอแล้วเขารู้แล้ว
เดี๋ยวดู อร่อยมาก
อะไรที่น้อง PRIN ชอบกินที่สุดผลไม้ อันดับหนึ่ง อันดับหนึ่งคืออะไร
มะม่วง
จริงเหรอ ใช่เหรอ ไม่ใช่ทุเรียนเหรอ
ช่วงนี้ทุเรียนโดนหลอก
แม่ซื้อมาใหม่แล้ว รอมันสุกจะโดนหลอกจริงอีกหรือเปล่า
โดนหลอกว่ากรอบนอกนุ่มในจริงๆกรอบนอกกรอบใน
อ่อน
ไม่
กรอบกรอบนอกเน่าใน
เออใช่กรอบนอกเน่าในอ่ะถูกต้องที่สุดแล้วทุกคนในปีนี้โดนทุเรียนอ่ะเราซื้อมาหลายเราซื้อมาสามมาแล้วโดนหลอกหมดเลย
มะม่วง
โดนหลอกว่ากรอบนอกนุ่มในแต่จริงๆ กรอบนอกส่วนข้างในเน่า อันดับที่สองเงาะ
จริงเหรอ
หนูชอบเงาะแต่ว่าหนูไม่ค่อยได้กิน
เหรอ ไม่ใช่มังคุดเหรอ
มังคุดนั่นอันดับสาม
อืม เงาะเริ่มออกแล้วลูกเดี๋ยวแม่เจอแม่ซื้อมาให้
เดี๋ยวเราจะกินมังคุดโชว์อีก ยังมีท้องอยู่ยังมีท้องอยู่
กินอิ่มแล้วก็พอลูก
ไม่หนูไม่อิ่มง่าย
วันนี้ทั้งวันไม่ได้กินข้าวเหรอ
<laughs> แล้วก็พูดเกิน
อืม
อร่อยมาก Very good เด็กแล้วแต่ภาษาอังกฤษมา
อืม ตกลงบอกได้ยักภาษา
ทำไมต้องถาม
ก็อยากรู้เด็กพูดได้กี่ภาษา
ถ้าเป็นภาษาที่หนูพูดได้เต็มๆก็จะเป็นลาวกับไทย
แล้วถ้าพูดได้ไม่เต็มล่ะ
อังกฤษ แต่ถ้าพูดได้คำเดียวอ่ะ
คำว่า
จีนกับเมียนมา
คำว่า
จีนนะได้แค่เหนียวที่แปลว่านกส่วนเมียนมาได้แต่มิงกะลาบาที่แปลว่าสวัสดี
ภาษา กัมพูชาไม่มีไม่รู้เหรอ
ไม่รู้เลย
เอ้าแล้วก็ตอนนั้นพี่ฟ้า หวัดดีเหรอพี่ฟ้าหวัดดีว่ายังไงอะพี่ฟ้ายังชมหนูเลยว่าหนูเก่งจัง
พี่บ้าเป็นคนเมียนมา
ใช่หนูพูดกับพี่ฟ้ากล่าวคำว่าสวัสดีเมียนมา จำได้ไหม แม่ก็จำไม่ได้หรอก เผื่อหนูจำได้ จำไม่ได้ก็ไม่เป็นไรค่ะ
ภาษาญี่ปุ่นหนูพูดได้คำเดียว
คำว่า
คำว่าสวัสดีอ่ะหนูพูดคำนั้นได้
คำว่าอะไร
อาริกาโตโกซิมัส อ๋อใช่ ญี่ปุ่นเขาจะพูดก่อนกินอาหารว่า อะไรนะขอคิดก่อน
แม่ไม่รู้
ชิคริสติมาสประมาณนั้นมั้ง
พอแล้วมันได้มั้งลูกคลิปยาวแล้วลูกยาวมาก
เดี๋ยวเราไปหยิบทุเรียนก่อนไม่ใช่สิเดี๋ยวเราไปหยิบมังคุดก่อนเดี๋ยวเรามากินโชว์ด้วย เดี๋ยวเราจะหยุดคลิปนะมาแล้ว มังคุดตามมันติดๆ แม่
ไม่เอาแม่กินส้มตำอยู่ลูก อร่อยไหม
อร่อย
มังคุดคืออะไรรู้ไหม มังคุดคือราชินีแห่งผลไม้
ไม่รู้
แล้วราชาแห่งผลไม้คืออะไร
ทุเรียน
แล้วหนูชอบกินอันไหนมากกว่ากัน
มังคุดกว่าเพราะว่าทุเรียนโดนหลอก <laughs> ปีนี้โดนหลอกเต็มๆเลยทุกคน หน้าปากซอยอ่ะยังโดนหลอกเลย
เออ โดนหลอกจริง
ใช่หน้าปากซอยเขาบอกว่า อะไรนะ
กรอบนอกนุ่มใน
แต่ความจริ
อร่อยแน่นอน
ง
กรอบนอกเน่าใน
<laughs> แถมขมแถมขมนิดๆด้วย
อืม หมดไปเป็นพันแล้วเนาะ ค่าทุเรียนหมดไปเป็นพันแล้ว ยังไม่เจอของอร่อยเลย อิ่มก็พอลูก
เอออิ่มละทุกคน
บอกทุกคนเลย
เราอิ่มแล้ว จบคลิปกันนะคะ บ๊ายบาย เดี๋ยวจะรีบทำคลิปเยอะๆนะ ฝากกดติดตาม กดไลค์และกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ บ๊ายบาย